แล้วก็อยากเน้นย้ำมากๆนะจุดยอมแพ้นะ SL นะคุณต้องเลือกนะระหว่าง วาง SL ที่ 5% นะคัดตั้งแต่ตรงนี้นะ หรือว่าจะรอคัด ช่วงชุดล่างนะอันนี้คุณเลือกได้นะแต่ว่าแนะนำนะ 5-10% นะอันนี้แล้วแต่คนนะ แล้วก็อีกเรื่องนึงที่สำคัญมากๆนะก็คือการจัดสัดส่วน portfolio ให้เหมาะสมนะไม่ว่าจะเป็นการวาง cash beta หรือว่า alpha นะคือ ปกติเราอยู่ในโลกลงทุนนะแล้วก็ช่วงนี้มีคอนเทนต์ค่อนข้างฮิตนะไอ้เรื่องแบบผลตอบแทน 17% อะไรอย่างเงี้ยอยากให้ศึกษาและให้เข้าใจจริงๆแต่ก่อนนะว่ามันคืออะไรนะแล้วก็จริงๆถามผมเนี่ย คือการลงทุนแล้วให้ได้กำไรมันไม่ได้มีแค่ในตลาดทุนนะ ผมเคยเจอนักธุรกิจบางคนเนี่ยคือ เขาได้ risk free ปีละ 12% เนี่ย เขาถามผมว่าแบบแล้วเขาจะเอาเงินมาเสี่ยงในตลาดทุนทำไม ซึ่งอันเนี้ยคือมันแล้วแต่คน ว่าเราเนี่ย รู้แค่ไหนเนาะคือถ้าเรามีความรู้ในการหากำไรเนี่ย ก็ ทำที่เราถนัดดีกว่า โอเคฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ รอเรียน Dynamic Money Management ครับโอเคฮะ คอร์สนี้มันจะคุ้มเกินไปฮะแต่แน่นอนนะอันนี้ตั้งใจจะทำให้คุ้มเลยนะฮะ แต่ไว้เจอกันนะฮะ ปึ๊บ แล้วก็ เรื่องที่เทรดเดอร์นะอาจจะเริ่มเลือกนะคือสิ่งแรกเนี่ยเราอาจจะต้องคือผมว่า บางทีเราจะยึดติด กับตัวสินทรัพย์นะคือบางคนชอบทองบางคนชอบ หุ้นไทย บางคนชอบหุ้นต่างประเทศนะ อันเนี้ยคืออยากให้ศึกษาพฤติกรรมมันดีๆนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีพฤติกรรมหรือนิสัยมันยังไงนะฮะคือ บางสินทรัพย์มันเคลื่อนที่บางเวลานะคือถ้าเกิดใครเทรด intraday นะคือคุณลองสังเกตดูดีๆนะ intraday หมายถึงว่าเทรดในวันนะ สินทรัพย์มันไม่ได้วิ่งตลอด24ชั่วโมงนะฮะคือถ้าเป็นสินทรัพย์ที่เป็น global หน่อยนะคือมันก็จะวิ่งดึกนะช่วง 2 ทุ่ม ถึงเที่ยงคืนประมาณเนี้ยก็จะวิ่ง แล้วก็แต่ถ้าเกิดเป็น TFEX หุ้นไทยเรานะก็ลองไปสังเกตดูดีๆนะว่าไอ้ช่วงเปิดตลาดมาเนี่ยมันงงๆอะไรหรือเปล่าแล้วก็สักพักนึงมันก็จะวิ่งนู่นวิ่งนี่นะอันนี้ลองไปสังเกตกันดูนะ หรือถ้าเกิดใครมีความสามารถนะเอาจริงยุคนี้นะคือใช้ AI ช่วย research ได้ก็สามารถทำได้เช่นกัน แล้วก็การเลือก time frame ให้เหมาะกับชีวิตของเรานะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะ บางคนนะ คือ ต้องทำอย่างอื่นด้วยอะแต่ว่าไม่รู้แหละไปเรียนจากอาจารย์ท่านไหนมาเรียนเทรด time frame เล็กต้องเฝ้ากราฟทั้งวันเงี้ยคือผมว่ามันก็แปลกนะคือเราต้องเลือก time frame ในการลงทุนให้ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์นะยกเว้นว่าเราเป็น full time trader เลยอันนั้นก็อีกเรื่องนึงเนาะ แล้วก็เรื่องของการเลือกกลยุทธ์นะ 3M เมื่อกี้นะที่พูดนะที่อยากจะเน้นย้ำให้ แล้วก็อยากจะย้ำมันอีกรอบหนึ่งนะก็คือ อย่าทนการขาดทุนนะคือถึงจุดยอมแพ้ SL นะให้คัดทันทีนะ หลายๆคนที่ผมเจอนะคือ แบบว่า position นี่ลงมา 50% แล้วนะคือไม่คัดนะคือแบบสุดยอดนะถามว่า พี่จะทำให้พอร์ตที่ลงมาจาก100เนี่ยเหลือ50เนี่ยกลับขึ้นไปถึง100เนี่ย พี่ต้องทำผลตอบแทนถ้าได้อีก100นึงเนี่ยคือแบบ โอ้โหเหนื่อยอะพี่คือถ้าตัดตั้งแต่สัก10 15เนี่ยคือเราอาจจะยังพอคุยกันได้นะ